สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ผลงานการจ่ายลูกของ KF หกแปด นะครับ กับแม่ไทยกลางนะครับ นี่ ผลงานการจ่ายลูกของ KF หกแปด กับแม่ไทยกลางนี่ได้เป็นเพศผู้ครับอายุ สิบแปด วัน นะครับ นี่ นี่ อายุ สิบแปด วันครับ เป็นแนวทางครับนี่ แม่วัวไทยกลางแม่วัวไทย หรือว่าแม่วัว ของเราที่ต้นทุนต่ำเราก็สามารถพัฒนาได้นะครับสามารถพัฒนาได้นะครับ นี่ ก็เรื่องแข้งขาโครงสร้าง ความยาวนะครับ KF หกแปด ถือว่า ทำได้ดีนะครับทำได้ดีนี่ อายุ สิบแปด วัน นะครับ ตัวพี่เขานี่ก็เป็นลูกของ สามหนึ่งตอนนี้ก็ใส่ หกแปด นะครับ ก็ได้สี ดีนะครับได้สี ดีกว่าแม่นะครับแล้วก็แข้งขาโครงสร้างแล้วก็ความยาวนะครับสไตล์ KF หกแปด นะครับนี่ กับแม่ไทยกลาง สิบแปด วันนะครับ ตอนที่มาทำคลอดอยู่ในข้อกครับไอตัวนี้นะครับตอนที่ คลอดถูกท่านะครับแต่ว่าเราก็ต้องช่วยทำคลอดนะครับเพราะว่า อาจจะ มีผลเสียนะครับ กับลูกวัวกับแม่วัวนะครับก็ต้องช่วยคลอดนะครับบางตัวก็คลอดเองนะครับ นี่ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับกับแม่ไทยกลาง กับต้นทุนที่ ไม่มากครับต้นทุนที่ไม่มากใน วัวทุกวันนี้นะครับ นี่ โครงสร้างว่าชีสกระชับ แม่นี่ไม่มีชีสเลยนะครับไม่มีสะดือเลยครับรวมมาก็มีสะดือ โครงสร้างสีครับถ้าเป็นตัวเมียก็ สามารถต่อยอดเป็น เอฟ หนึ่ง ได้ครับอันนี้ก็เป็นเพศผู้ นะครับเป็นเพศผู้ ก็ ไว้ขุนได้ครับนี่ ชมเพื่อเป็นแนวทางครับสำหรับท่านใดที่จะเลือกใช้พ่อพันธุ์ในแต่ละตัวนะครับ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจที่เลือกใช้นะครับเอาไปปรับปรุงกับแม่พันธุ์ ในฟาร์มนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับนี่ สวยงามครับ แม่ก็น้ำนมดีมากครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้คิดวิเคราะห์นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ